พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนาม SCG Stadium นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 11 นะครับ กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะพบกับทีมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC นั่นเองครับ คู่นี้ทำการแข่งขันช่วงเวลา 2 ทุ่มตรง ก็ถือเป็นคู่ที่ดึกที่สุดของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนเกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแฟนคลับก็เลยยังไม่ค่อยหนาตาสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์นะครับที่กองเชียร์ของทั้งสองสโมสรสามารถเดินไปมาหาสู่กันได้อย่างสบายๆเลยละครับ ซึ่งบรรยากาศของการชมฟุตบอลแล้วก็เป็นเพื่อนกันแบบนี้มีอยู่ที่ประเทศไทยแห่งเดียวนี่แหละครับ นี่ครับการนำเชียร์ของสุพรรณบุรี FC แล้วก็ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นเอนโซหรือไพโลนะฮะก็มีการรวมตัวกันแล้วก็บูม กันบริเวณข้างๆสนามนะครับเพื่อให้บรรยากาศของการเชียร์ฟุตบอลสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นครับ แหมหลังๆนี้แฟนคลับของเรานะฮะเวลาเห็นกล้องของทางสโมสรเมืองทองทีวีเนี่ยก็เล่นกล้องกันทุกๆคนนะฮะซึ่งทางเมืองทองทีวีเองก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็เลยทำให้ได้ภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากเวลาที่ตัดบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะฮะ หลังจากนี้นะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดจะมีโปรแกรมในการเจอทีม หนักๆทีมแข็งๆในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 3 ทีมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ 4 พฤษภาคมเนี่ยจะพบกับทีมสุพรรณบุรี FC ก่อนที่จะออกไปเยือนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนาม New i Mobile และกลับมาเล่นที่ SCG Stadium พบกับทีมชลบุรี FC ครับก็เรียกว่าเจอบททดสอบหนักเลยทีเดียวสำหรับขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ด หลังจากกลางสัปดาห์นะครับทางสตาฟโค้ชได้มีการ rotation นักเตะถึง 10 ตำแหน่งในการลงสนามในฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกครับรอบ 32 ทีม นัดนี้นะฮะนักเตะกำลังหลัก ที่เล่นติดต่อกันมาประมาณสัก 4-5 เกม ก็กลับมามีชื่อเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งจะขาดเพียงแค่ธีรศิลป์แดงดาเท่านั้นนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนขณะที่ฝึกซ้อมแต่ว่าเป็นอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ นัดนี้ก็เลยเป็นก๊อฟวุฒิชัยทาทองสลับลงมารับหน้าที่ เป็นตัวรุกด้านหน้ายืนคู่กับเจโบสรอยนั่นเอง พอเวลาใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับแฟนคลับก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่สเตเดียมเนี่ยฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์จะเขียนป้ายติดบอกเอาไว้นะครับว่าตั๋วหมดแล้ว และนี่ฮะบรรยากาศแบบนี้หาได้ที่เมืองไทยที่เดียวเท่านั้นนะครับเป็นกลุ่มเอนโซนะครับมีการทำกับข้าวผัดกับข้าวไว้ดื่มกับเครื่องดื่มด้วยล่ะครับโอ้เรียกว่าทำติดข้างสนามอย่างที่เห็นนี่เลยละฮะเสน่ห์แบบนี้มีแค่ฟุตบอลไทยลีกเท่านั้นนะครับ ดูทุกคนให้ความร่วมมือกับ ตากล้องของเรามากๆเลยล่ะครับ <laughs> เจอกล้องก็ยกนิ้วสู้ตายไม่งั้นก็3คะแนนในเกมนี้นะฮะ ซึ่งก็เลยทำให้เราได้ภาพที่น่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากทุกคนนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งนะครับที่เต็มความจุที่สนาม SG Stadium ก่อนหน้านี้ก็มีบางกอกกลาส FC มาแล้ว1นัดนะฮะที่ ตั๋วหมดครับซึ่งนัดนี้เจอสุพรรณบุรี FC ก็เช่นกันครับ เรียกว่าหนาแน่นกันเลยทีเดียวส่วนกองเชียร์ของทีมสุพรรณบุรี FC นั้นก็ได้โควต้าไปร่วมๆ 1,200 กว่าคนได้นะฮะ กลุ่มพนักงาน SCG นะครับสปอนเซอร์ใจดีของเราก็มาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองในนัดนี้ร่วมๆ 2,600 คนได้มากที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสีสันบรรยากาศหน้าสนามที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ โอ้ลูกเล็กเด็กแดง แม่ก็เข้ามาให้กำลังใจนักเตะของเราในสนามด้วยน่ารักจริงๆเลยล่ะครับภาพเมื่อสักครู่คุณพ่ออุ้มคุณลูกไว้ และฟุตบอลเตะดึกด้วยนะครับแหมมาเชียร์กันแบบนี้ก็มากันด้วยใจกันแบบล้วนๆแหละครับ นี่คือภาพบรรยากาศในห้องขายของที่ระลึกนะครับ ก็มีกองเชียร์หลายต่อหลายคนที่ยังไม่มีชุดแข่งขันฤดูกาลใหม่ก็รีบมาจับมาจองกันนานๆได้มีโอกาสเข้ามาชมเกมการแข่งขันในสนามนะครับก็ต้องซื้อเก็บเอาไว้ เวลาไปท่องไปเที่ยวก็ใส่ชุดนี้ไปได้หมดแล้วครับหลังๆเนี่ยใส่ชุดบอลไทยขอบอกเลยนะฮะว่าเท่สุดๆเลยล่ะครับใส่ไปเดินห้างเนี่ยมีแต่คนมองนะครับมีแต่คนสังเกตนะฮะว่าเอ๊ะมันชุดแข่งของทีมไหนไม่ใช่แมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่เป็นเสื้อของฟุตบอลไทยลีกนี่เองฮะก็เป็นการ ช่วยประชาสัมพันธ์ลีกของเราไปทางอ้อมด้วยนะครับถ้าเกิดแฟนคลับของเราเนี่ยใส่ชุดแข่งขันของสโมสรไปเดินห้างไปดูหนังไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆครับ อันนี้คือบูธของพี่ๆสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับก็มีหลายเจ้าเลยละครับไม่ว่าจะเป็นโตชิบ้ายามาฮ่ารวมไปถึงโค้กนะฮะ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ผู้บริหารของทั้งสองสโมสร ก็จับไม้จับมือกันนะครับไม่ว่าจะเป็น คุณท็อปและคุณป๊อก นี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันเรียนด้วยกันมาที่ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าณวันนี้ก็ต้องมาเป็นคู่ต่อสู้กันในสนามเนื่องจากว่าทำทีมฟุตบอลคนละสโมสร ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเจโบสรอยนะครับก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนจากทางยามาฮ่าครับก็เหมาะสมจริงๆครับเพราะว่าทำมาได้ถึง5ประตูแล้วณช่วงเวลาที่ผ่านมามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ย2เซนเตอร์คิมดองจินทศพลลาเทศแบ็กขวานะครับเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์มิดฟิลด์เอลิกพาจาลูมาริโอยูรอฟสกี้ดัสกรทองเหลา ตัวรุกกลิมเส้นนะฮะปิยพลเจโบสรอยและวุฒิชัยทาทองยืนเป็นกองหน้าเป้าสลับกับเจโบสรอยครับ เป็นการกลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งของพี่ใหม่พานุพงษ์วงศานะครับเมื่อสักครู่กัปตันทีม ทั้งสองสโมสรก็แลกธงกันนอกจากพี่ใหม่พานุพงษ์แล้วก็ยังมีพี่บอลจักรพันธ์พรสายรวมไปถึงมิก้าชูนวลศรีด้วยนะครับที่ลงมาเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงในการเจอทีมเก่า มาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับเริ่มเกมการแข่งขันนะครับสุพรรณบุรี FC มาในชุดทีมเยือนเสื้อขาวกางเกงขาวบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์นะครับมีโอกาสได้ลุ้นก่อนลูกแต่มุมสั้นครับยอนลิสเดมานปั่น มาเสาแรกครับโชคดีที่บอลมันชนเสาแล้วก็สวนกลับครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด มาริโอ จ่ายบอล สั้นเกินไปนิดหนึ่งบอลมาไม่ถึงวุฒิชัยแต่สกรโอ้โหแอบเปิดลูกตั้งเตะลูกเตะมุมได้ลุ้นเหมือนกันครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกปัดออกไปแล้วก็บินปัดอีกครั้งหนึ่งจากลูกฟรีคิกเท้าซ้ายของมาริโอยูรอฟสกี้ครับ ลูกแต่มุมลูกสูตรครับมาถึงมาริโอยิงไปฉลับมิก้ายังโหม่งมาได้แล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากวุฒิชัยทาทอง ลูกบอลมันถากเสาไป เจบรอย ไหลให้กับมาริโอมาริโอมองดัสกรว่างอยู่ ดัสกรจับหนึ่งแล้วยิงไปฉลับครับ1-0ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำทีมสุพรรณบุรี FC ไปก่อน เป็นลูกที่2ของเจ้าตัวแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้สามารถโหม่งทำประตูทีมสงขลายูไนเต็ดในเกมเยือนมาได้ครับนี่ฮะมาดูยิงด้วยขวาเน้นๆครับลูกบอลมันไปฉลับเปลี่ยนทางเข้าไป น่าจะฉลับพานุพงษ์วงศาครับ เกมก็ทำท่าว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับที่ โมเมนตัม น่าจะได้เปรียบครับ นี่ฮะกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้เฮกันไปก่อนครับในเกมบิ๊กแมตช์ วุฒิชัยตาทองไม่ได้ฟาวครับ บิยอน ลินสเตมันไหลออกมาทางฝั่งซ้ายจักรพันธ์พรใสมองตั้งใจกึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้โหแล้ว กวินครับเสียจังหวะนึกว่าบอลจังหวะนี้คิมดองจินจะตัดไปได้นะฮะกลับกลายเป็นว่ากักกักกันทั้งสองคนครับแล้วลูกปั่นของจักรพันธ์กึ่งยิงกึ่งผ่านเนี่ยก็ไปเสียบเสาสอง ทำให้สุพรรณบุรีตามมาตีเสมอ1-1 SCG เมืองทองยูไนเต็ดแล้วล่ะครับ โอ้ลูกบอลมันกักกักกันนะฮะ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ SCG เมืองทอง เจโบทรอยพยายามจะโหม่งชงให้เอริกพาทาลูแต่ว่าวันนี้ผู้เล่นของสุพรรณบุรี FC แหมระเบียบวินัยในเกมรับดีมากๆเอาเจลากหาเหลี่ยมยิงถากเสาไปนิดเดียวครับ จริงๆก็ลูกยิงไกลก็เป็นลูกถนัดอีกลูกหนึ่งของเจโบทรอยครับแต่ว่าลูกจังหวะลุ้นของ สุพรรณบุรีครับมาลูกยิงของบิยอนลินสเตมันก็ทำให้สุพรรณบุรีขึ้นนำ2-1ครับบอลมันไปตกพื้นก่อนนะฮะลูกบอลตกพื้นแบบนี้ผู้รักษาประตูกลัวนักกลัวหนาครับเพราะว่าตกแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะเด้งไปเหลี่ยมไหนนะครับกลายเป็นว่าสุพรรณบุรี FC มาคมกว่าครับนำไป1-2ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดพยายามจะสวนกลับเอามีโอกาสครับโอ้โหเจมส์ทอยไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมายิงแต่ว่ากิติพงษ์ภูแถวเชือกยังปิดมุมไม่ได้ดีครับจบครึ่งแรกเป็นสุพรรณบุรี FC ที่นำ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไป2-1และจังหวะลุ้นแรกในช่วงครึ่งเวลาหลังนี่ฮะคนนี้น่าจะเป็น Man of the Match มากๆกิติพงษ์ภูแถวเชือกปัดลูกโมงของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดออกไปได้ยังไงฮะแล้วก็ลูกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังถากเสาออกไปไม่ได้ลุ้น ติยูบิรัม ไหลแบบนี้ได้เปรียบครับ3-1ครับสำหรับทีมสุพรรณบุรี FC นี่ฮะมาดูภาพช้ากันครับเป็นลูคัส คาร์ลอส เฟอร์นันเดสนะครับที่พลิกตัวมาจากลูกไหลของยูบิรัมยิงนำไป3-1แต่ว่ากิเลนพยองก็น่าจะมีโอกาสไล่มา2-3ครับจากจังหวะเปิดของจังหวะยิงของมาริโอและไปแฮนด์บอลมิก้าชนนศรี แต่ว่าคนนี้นะฮะอย่างที่บอกโอ้โห จะเหนียวไปไหนครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกยังเซฟลูกจุดโทษของมาริโอได้แล้วนี่ฮะโมงอีกครั้งหนึ่งของเอริกพาทาลูแกก็ยังปัดออกหลังไปได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันครับ แล้วยิงไกลฉลับก็ยังไปเข้ามือกิติพงษ์ภูแถวเชือก วันนี้มาเหนียวจริงๆครับ และเมื่อบุกเขาทำประตูไม่ได้ลูกสวนกลับของสุพรรณบุรีก็เลยน่ากลัวในทุกจังหวะอย่างที่เห็นจักรพันธ์พรสายยิงไปฉลับ แผงหลังของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็นี่ฮะความแข็งแกร่งของผู้เล่นของสุพรรณบุรี FC มีพื้นที่ว่างครับบิยอนลินสเตมันมายิงลูกที่ 4 ให้กับสุพรรณบุรี FC ขึ้นนำ4-1ครับ เนื่องจากว่า แท็กติกต่างๆมันเข้าทางสุพรรณบุรี FC นะฮะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นโหมบุกหนักครับก็เลยทำให้แผงหลังก็โล่งอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าจะไล่มา2-4จากธีรศิลป์แดงดา ลูกตั้งเตะของดัสกรทองเหลานะครับ แต่ว่าเมื่อโหมบุกหนักมากๆนะครับแผงหลังมันก็จะว่างอย่างที่เห็นนะฮะ ไล่มา2-4ก็จริงครับแต่ว่านี่ฮะมาดูจังหวะลุ้นของทีมสุพรรณบุรี FC ครับโอ้โห โยนมายังไงก็เป็นแม่นทุกจังหวะครับแล้วก็สกัดกัน เกือบไม่ดีฮะสุพรรณเกือบยิงห่างเป็น 5-2 ครับ เจบรอยแตะหลบปัดมาได้ครับโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้รับใบเหลืองไปแล้วก็เป็นเหลืองที่2ได้รับใบแดงออกไปนะฮะในช่วงท้ายเกมเจบรอยยิงมาฉลับและฉลับฝั่งตัวเองไม่ได้ลูกเตะมุมด้วย มาริโอไหลให้ธีรศิลป์จ่าย ตัดเข้ากลางมาไม่ถึงเจโบทรอยครับและช่วงท้ายเกมครับนี่ฮะ ยิงยังไงก็เป็นเข้าครับสำหรับทีมสุพรรณบุรี FC โอ้โรเบิร์ตคัลแลนครับ ยิงไปเสา2โอ้โหลูกยิงแบบนี้ก็ยิงยากครับแต่เจ้าตัวยิงได้5-2ครับสำหรับทีมสุพรรณขึ้นนำ SCG เมืองทองยูไนเต็ด ช่วงท้ายเกมนะฮะ ยังไม่ยอมนะครับเมืองทองไล่มาได้คืนสัก1ประตูก็น่าจะเป็นเรื่องดีแต่ความพยายามอย่างเต็มที่แล้วก็ทำไม่ได้นะครับพอจบเกมการแข่งขันนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นก็เลยแพ้ ให้กับสุพรรณบุรี FC ไป2-5นั่นเองครับ ไปลุ้นกันใหม่ในเกมหน้าครับ